ถึงมานั่งซึม ข่าวว่าเขายืม รักไปแล้วลืมสัญญา จ่ายเป็นความหลอกลวง แทนที่จะเป็นรักออกมา ทำเธอเสียน้ำตามานั่งร้องไห้ เมื่อสองเรานั้น รู้จักคุ้นเคย ฉันก็เลย ยืนดูเฉยๆไม่ได้ ถือผ้าเช็ดหน้ามา เพื่อว่าเธอนั้นอยากใช้ ซับน้ำตาที่ไหลจากใจเรา ขอนั่งดูเป็นเพื่อนเธอ ผ่านวันเหงาเหงา แต่ไหลเธอเบาๆแล้วอยากให้ฟังฉันที
โอเคนะครับ คันนี้เป็นชุดนี้เลย GTX นะครับ เสียงโดดเด่นนะครับ ไม่แพ้แบรนด์อื่นๆเลยที่สำคัญนั้น โอ้โหนะครับไพเราะน่าฟังนะครับ แล้วฟังดังฟังมันเนี่ยก็เอาเรื่องเลยครับ เนื้อตัวชากันละนะครับ เป็น 12 นิ้วหลังเบาะนะครับ ขยับเบาะนิดเดียวนะครับ ราคาปกติ 60,000 บาท เหลือเพียง 31,900 บาท ยังไงก็ต้องรีบจับจองนะครับผม ชุดนี้ไม่ได้มีนานขนาดนั้นนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวดูคร่าวๆอีกนิดนึง ปิดเบาะอ่ะ ใส่ไฟด้วยนะครับ ขอบดอก ปึ้ม นั่งสบาย ลำโพงติดตั้งตำแหน่งเดิมประตู ตอนนี้เป็นคาบา ช่วยไม่ให้ไฟตกวุบวับนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เป็นของโพลิเดนนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ